สวัสดีครับ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการเอาภาพ หรือเอาเว็บไซต์ หรือเอารูปที่เราต้องการเนี่ยไปใส่ใน Mockup ของคอมพิวเตอร์นะครับ อย่างตัวอย่างเนี้ย เนี่ยครับ คือเอารูปภาพตัวนี้นะครับ ไปใส่ในในจอคอมพิวเตอร์จอเนี้ย เขาเรียกว่า Mockup นะครับ มันจะมีทั้งเป็นแบบมือถือ แล้วก็เป็นแบบจอคอมพิวเตอร์ หรือจอโน้ตบุ๊กหรือแท็บเล็ตนะครับ Mockup พวกนี้ มันจะทำให้ งานของเราดูทันสมัยขึ้นเวลาที่เราจะแต่งกราฟิกกราฟิกนะครับ ใส่ เว็บไซต์หรืองานนำเสนอของพวกเรานะครับ ง่ายมากนะครับ ถ้าใช้กับ Canva ถ้าเป็นสมัยก่อนเราจะใช้กับ Photoshop เราจะโหลด Mockup ลงมาแล้วก็เข้า Photoshop แล้วก็เอารูปไปซ้อนอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเป็น Canva เป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ ลองดูนะครับ สมมติว่าเราเลือกเทมเพลต ที่เราต้องการขนาดของรูปที่เราจะใช้เนี่ยนะครับ สมมติว่าเราเอาแบบ แบบไหนก็ได้ครับ ตั้งรูปมาเดี๋ยวเราไปปรับของรูปอีกทีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผมเลือกแบบ สิบหกต่อเก้า นะครับ แล้วก็เลือกดีไซน์เป็นดีไซน์เปล่า เนี่ยครับ เราอยากได้รูปสักรูปหนึ่งอย่างเช่นเว็บไซต์ของ เราจะเอาเว็บไซต์ของกระทรวงเนี่ยนะครับ รูปนี้เลยกัน เนี่ยครับ ไปใส่ใน Mockup คอมพิวเตอร์นะครับ ลองดู เขา print screen นะครับ กด print screen บนคีย์บอร์ดนะครับ แคปหน้าจอ แล้วเราก็ เอามาเพสลง เพจลง ที่หน้าจอ Canva ได้เลยนะครับ ไม่ต้องอัปโหลดนะครับ Copy มาเสร็จเพจลงตรงนี้เลย เสร็จแล้ว เราจะให้มันไปอยู่ในหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือหรืออะไรได้หมดนะครับ แต่ว่าขนาดต้องเหมาะสมด้วยนะครับ วิธีการง่ายมากครับ ให้คลิกที่รูปภาพที่เรา เพจลงมา แล้วก็เลือกแก้ไขรูปภาพครับ แก้ไขรูปภาพเราก็มาดู ที่มี mockup เสื้อด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ลองไปประยุกต์ใช้นะครับ แล้วเนี่ยครับ Smart Mockup ครับ เนี่ยมันจะมีทั้งแบบมือถือและแบบแล็ปท็อปก็คือ พี ซี เราเองครับ ให้ดูทั้งหมดครับ มันจะมีเยอะ ถ้าแบบนี้ก็จะเป็นแบบกระดาษที่มีคนถือครับ หรือ มือถือนะครับ นี่มีท่าทางต่างๆ เห็นไหมครับ เวลาไปประกอบงาน กราฟิกบนเว็บไซต์หรือบนบนงาน Presentation ของเราเนี่ย มันจะดูดีมากเลยนะครับ สมมุติเลือกอันนี้นะครับ แล็ปท็อปสาม รอมันสักครู่ครับ ให้มัน รอมันสักครู่ให้มันแปลง ไอ้นี่ก่อนนะครับ แปลงไฟล์ก่อน รอ ใช้เวลานิดนึงนะครับ มาแล้วนะครับ แต่มันจะช้านิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ลองดูว่า เข้าไปอยู่ใน คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นแล้วนะครับ ตามขนาดที่เราแคปมาเมื่อกี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เท่เลยนะครับ งานของเราเป็นงาน present ที่สวยงามมาก นะครับ โดยไม่ต้องไปใช้ Photoshop ให้มันยุ่งยากนะครับ Canva นี่มี Canva นี่ดีมากเลยครับ วิธีการดาวน์โหลดนำไปใช้นะครับ ก็คลิกนะครับ แล้วก็เลือก ดาวน์โหลด แล้วแต่จะเลือกเลยครับ ไอ้ของผมเนี่ยตอนนี้เป็น Canva for Education นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้โหลดได้หลายหลายหลายอย่างหลายนามสกุล สุดท้ายก็ เดี๋ยวจะมีเทคนิคดีๆ มาฝากทุกคนอีกนะครับ ก็ฝาก กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเพิ่งทำใหม่ ฝากกดติดตามกันเยอะๆครับ ขอบคุณครับ